เนี่ย ต่อไปธันวาขอท่าหน่อยค่ะหนึ่งท่าค่ะ เร็ว เร็วธันวาเร็ว <laughs> ต่อไปเป็นการแข่งขัน รถซิ่ง ระหว่างธันวา และนนท์ อ้าว พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ กรรมการให้สัญญาณแล้วนะคะ 3 2 1 ไป เริ่มค่ะ ว้าว เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเย้ บึ้งอ้าวพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ 3 2 1เอาไป เร็วเร็วเร็ว ไอ้ เอาต่อไปลำดับต่อไป เข้าที่นะคะ อ้าว 3 2 1ไป เร็ว เร็ว อ๋อเข้าเส้นชัยไปแล้ว อ้าวต่อไป เข้าที่ ต่อไปเป็นการแข่งขันระหว่าง พี่นนท์นะคะที่ชนะได้ที่หนึ่งกับน้องอิง ที่ชนะได้ที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ เอาถ้าพร้อมแล้วก็ 3 2 1ไป เร็ว โอ้ โอ้ลอยลมเลยอ่ะโอ้พี่นนท์ชนะโอ้ 3 2 1ไป เร็ว โอ้
แล้วพบกันใหม่นะคะ